งื่อนไขใครทุกข์คะ ตัวเราเนี่ยแหละทุกข์ใช่ไหมพอมันมีเงื่อนไข แต่ถ้าไม่มีเงื่อนไขเขาจะทำอะไรโอเคเราเข้าใจเขาแล้วเราไปบังคับเขาไม่ได้หรอก มันเป็นนิสัยวาสนาของเขาที่เขาอาจจะเป็นคนเกรี้ยวกราดหรือเขาอาจจะโดนอะไรบางอย่างกดดันเขาทำให้เขามาทำร้ายเราคนในที่ทำงานหัวหน้าคนนั้นเขาอาจจะโดนหัวหน้ามากกว่ากดดันเราเพราะเขากดดันตัวเขาเองปุ๊บเขาก็เลยมากดดันเรา ฉันเข้าใจเธอมากๆเห็นไหมเราจะมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น นะคะโดยที่ไม่ด้อยค่าตัวเองและไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ด้วยความรักความรักที่ปัจจุบันเนี่ยค่ะเข้าใจเพื่อนมนุษย์เพิ่มมากขึ้น ทันไหม นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆอย่างค่ะมนุษย์ทุกคนมีปัญหาตัวไหวเองก็มีปัญหา ใครเกิดมาเราไม่เคยเจอปัญหาไหม มีไหมทุกคนว่ามีไหมไม่มีถูกไหมและคนโดยส่วนใหญ่จะบอกว่าอะไร ทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้กับฉันเนี่ย ทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้เนี่ยชีวิตนี้มันทำร้ายฉันเนี่ยฮะชีวิตนะคะว่าให้เปลี่ยนใหม่เนาะคนโดยส่วนใหญ่จะพูดว่า life happen to me ชีวิตนี้เนี่ยมันทำร้ายฉัน ให้เปลี่ยนใหม่ค่ะว่าถ้าเราจะไปต่อกับเรื่องนี้เราจะรักษาแกนพลังงานของเราเนาะอยู่ใน flow state และยกระดับคุณจะต้องมองเห็นว่า life happen for me ชีวิตเนี่ยมันเกิดกับฉันน่ะ มันเพื่อฉัน การเกิดปัญหาการเกิดและชีวิตเนี่ยมันเกิดมาเพื่อฉันเพื่ออะไรเพื่อให้ฉันได้เรียนรู้ เพื่อให้ฉันได้พัฒนาตัวเอง และทำให้ฉันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เห็นไหม มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยอะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้